ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขครับผม วันนี้เอามาหว่านปุ๋ยมันสำปะหลังครับ ฟ้ามืดฟ้าเหลือมากครับผมฝนสิตก แต่มันได้ฝนไปแล้วครับเทื่อนึงนี่ คนอื่นเขาถอนแล้วครับมันน่าแต่ของผม มาใส่ปุ๋ย พอเบิ่งแล้ว หัวบ่ทันใหญ่ครับถอนบ่ทันได้ดอก ใส่ปุ๋ยก่อน อืมหว่านมันเลย
หลังจากฝนตกมันกำลังแทงยอด
เนี่ยเป็นไรว่าสิไปทางเขาแล้วครับนี่แปลงนี้ แปลงนี้มาถ่ายหลายรอบครับว่าจะเอาแบบคักๆเลยปีนี้ แต่มันบ่คักนะครับมันเป็นไร่แดงฝนแรงแบบชะงักโอ้ย แห่งฉีดทางใบแห่งชะงักครับ นี่มันเพิ่งได้ฝนครับนี่ นี่พฤษภาแล้วครับเพิ่งได้ฝนครับตั้งแต่ มกรามาครับนี่ เก้าหาเดือนนะครับ เพิ่งได้ฝน รอบนั้นก็ลิ้นน้อยๆครับดิน ซุ่มลงแค่นี้ครับประมาณเส้นหนึ่งอะความสูงของเราไว้ฝนลิ้นอะ มันบ่ฟื้นเลยครับนี่ก็กำลังแทงยอครับผม เดี๋ยวมาใส่ปุ๋ยครับบำรุงก่อนครับผม บำรุงก่อน เพื่อที่เขาจะ สวย หัวใหญ่ครับ นี่ตัวนี้ก็ก็ว่าสิถอนกรกฎาครับผมบ่ฮู้สิสู้ถึงบ่ เพราะว่า เป็นเป็นเรื่องของธรรมชาติครับฝนฟ้าอากาศ บ่แม่นว่าหว่านปุ๋ยแล้วบ่ตกมาใส่นะ เนื่องจากหม้องนี้ก็ที่สูงนี่จักหน่อย แต่ซุปีก็ ก็ถอนหลังเขาบ่พอเดือนนะครับ
ประมาณมิถุนา
เพราะมัน แม่นถอนมิถุนาเพราะว่าฝนมามันก็ คือกันแหละครับมันก็น้ำมันก็ ขัง
ตามมุม
แล้วก็ แม่น แล้วมันก็ แนวฝนมันตก หลายเทื่อเขานะครับมันก็ เน่าคือกันแหละ แต่ปีนี้ สิตัดแถวเอาไว้นะ วันแบบนี้เลยครับเนี่ย ตะกี้ผมปลูกผมใส่ปุ๋ยรอบ แต่ตะกี้ฝนมันตกดีนะครับผมได้ใส่ปุ๋ยช่วงมีนาผมสิห้อยใส่เงาสินะ ผมใส่เงาแบบนี้เลย มันก็หมดหลายครับนะผมใส่ไปลายหนึ่งก็ตกไปกระสอบหนึ่งเลยลูกหนึ่งห้าสิบโลเลยลายหนึ่ง มันก็ใส่ยากแล้วครับไม่มีว่านนั้นสิครับง่ายก็หากมันก็ไปทั่วแล้วครับมันหัวใหญ่แล้ว ถ้าได้ฝนตกใส่จะได้งามครับ ตัวไปสำคัญนะคือฝนครับผม